อะไรยังไงกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ประกาศกลางไอจีขอเดินหน้าจีบอดีตสามี ลดสถานะคงเหลือไว้เพียงแค่ความเป็นพ่อและแม่ของลูกเท่านั้นสำหรับคู่ของดาราหนุ่มหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ภัทรภักดีโชติหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาที่ก่อนหน้านี้เกิดประเด็นดราม่าต่างๆมากมาย อย่างที่ทราบกัน และล่าสุดมีเรื่องให้ชาวเน็ตหลายคนต่างพากันฮือฮาหนักมาก เมื่อในอินสตาแกรมของกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังวิดีโอคอลคุยกับลูกสาวและอดีตสามี โพสต์ระบุแคปชั่นว่าวีจิแม่ขออนุญาตจีบป๊าป๊าหนูได้ไหม น่ารักอ่ะผู้ชายคนนี้ออกเดทกันไหม มามามาจูบทีนึงส่งใจ I love you too ว้าวกำลังใจเยอะเลย เดินหน้าจีบต่อไม่รอแล้วนะ #ขอเพอแป๊บ #ฝัน #เพื่อเป็นจริง #รักเดียวของฉัน @vg_เทพิทักษ์ขอขอบคุณภาพมามา.vg ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ